สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะมารีวิวรถกระบะ D-Max SLX นะคะ รถปี 2011 ออกรถ0บาทนะคะ แถมเงินกลับบ้าน 10,000 บาท มาดูตัวรถเลยนะคะ D-Max ตัวนี้เป็นรถปี 2011 เครื่องยนต์ 2005 เป็นตัวซูเปอร์ไทเทเนียมนะคะ จัดทรงลงแม็กให้นะคะ แม็กขอบ 18 ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 330,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,800 บาท 7 ปี 84 งวด มาดูภายในนะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง ระบบปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าออกรถไม่ดาวน์ไม่ใช้เงิน ไม่ต้องมีประวัติฟรีทุกค่าใช้จ่าย สนใจอยากได้ D-Max SLX ปี 2011 ตัวนี้นะคะ ไปใช้งานทักสอบถามได้ ออกง่ายเอกสารไม่ยากนะคะ จบทุกคันเราดันทุกเคส ตัวนี้เครื่องยนต์ 2005 ออกรถ0บาทเท่านั้นลูกค้าแถมเงินอีก 10,000 สนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้ไลน์นี้ได้เลยค่ะ